ยังไงกันคู่นี้ แพท ณปภาประกาศโสด แฟนหนุ่มตำรวจหอบดอกไม้ง้อ ก่อนหน้านี้พิธีกรสาวแพท ณปภา มีการออกมาโพสต์รูปภาพเช็คอินพัทยา ด้วยชุดสีแดงแบบสุดแซ่บ พร้อมแคปชั่น สีไม่แดงไม่มีแรงเดิน จะถูกจะแพงขอแดงไว้ก่อน ด้านนาบหลานรักได้เข้ามาคอมเมนต์ในโพสต์ดังกล่าวอีกว่า มีแฟนหรือยัง ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับไปอย่างทันทีว่าโสด ล่าสุด แพท ณปภาได้มีการโพสต์คลิปผ่านทางอินสตาแกรมพร้อมแคปชั่นว่า ผมไม่สั้นแต่ผมโสดครับ ทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้ว่า เพิ่งงอนง้อคืนดีกับแฟนหนุ่มตำรวจไป ตอนนี้เจ้าตัวโสดอีกแล้วจริงดิ ด้านแฟนหนุ่มเคลื่อนไหวทันทีที่มีการโพสต์ภาพช่อดอกไม้ ระบุข้อความว่า หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้า พร้อมอีโมจิรูปหัวใจและรูปยกมือไหว้ และแท็กหาแฟนสาว ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee dot com